สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งเครื่องอัดเฟืองครับ เป็นเครื่องเฟืองมือสองครับ ว่าจะขายครับผม มาเบิ่งสภาพกันเลยครับผม อันนี้เป็นเครื่องหนึ่งสามศูนย์ครับ เครื่องหนึ่งสามศูนย์ เครื่องประมาณห้าหกปีนี่แหละครับ หนึ่งสามศูนย์พัด สวยงามไม่ได้นี่ อันนี้ข้อนะครับ เพิ่นไปแต่งแล้วนะครับ แต่งมาละสามปีแล้ว เป็นคอ คล้ายๆหนึ่งสามห้าครับ สุดขาดครับผม อันนี้เพิ่นก็เช็คเรียบร้อยแล้วเด้นี่ เพิ่นสิพร้อม ทำงานแล้วนะครับผม แต่ว่า อยากได้คันใหม่ว่าซั่น รุ่นนี้ใหม่กว่านี้ว่าซั่น รุ่นตัวนี้ก็ได้สิขายนะครับ ลูกสูบบ่ค่อยเชื่อมครับ สะอาดดีครับผม ลูกสูบ แน่นๆครับ บูทแน่นๆเลยครับ บ่ติง ไม่ติงเลย ซ่อมเคลียร์ฟางก็สิรวมน้อยนึงครับ ซ่อมเคลียร์ฟางรวมน้อยนึงครับผม เปลี่ยนบูทเอา อุปกรณ์ฝากระโปรงอยู่ครบครับ ตัวนี้ก็อยู่ครบ ตัวนี้ก็อยู่ครบ ฝาขอบ ผู้ใดหาอยู่เนาะ ดอกยางยังเยอะเลยครับผม ล้อเดิมครับ ยังหลายเลย มาเบิ่งสูตรมัด สูตรมัดรับประกันครับผม มัดครับผม ใส่เสื้อขาวพร้อม ใส่เสื้อสมพร้อม ได้เบิดครับ สูตรมัดครับผม ตัวนี้จะเป็น สอมเคลียร์ไอกระสวย กระสวยทรงเสือก โค้งดีครับ บ่มีรอยเชื่อมใหม่ครับผม เป็นศูนย์เดิมครับ เป็นศูนย์เดิม เป็นศูนย์เดิม ห้องเก็บเสือกสะอาดดีครับ บ่ผุบ่พัง นี่หนึ่งสามศูนย์ นี่บ่พ่อ เครื่องเข้าอัดบ่นี่
แม่น
หัวมันยาวเถอะ
เขาตั้งสุดเลยนะ
ก่อนแล้วเจ้าบ่า
อัดน่ะบอก
เออ
อัดให้เขาก่อนละ สิบ สิบเอ็ด
บักใหญ่เลย
ใช้แน่กับที่เล็กที่ต้อง
เฟื่องปีมังหันบ่นี่
เพื่อมาหัน
สิเบิดเอาตัวนี้
แต่ว่าแล้วผูแล้วก็เต็มหอมเลย
ขายไปนำบ่
ใช้เล็กน้อย
หากินหน่อยนะ
มีแต่หัวเจะของที่กินหลาย
นี่มันหอดทีไรผมว่าไม่น้อยๆแต่อยู่หน้าก็อีกต่างหากได้อยู่หน้าก็บ่แม่นน้อยๆได้
อยู่หน้าก็เต็มเนาะอยู่หน้าเต็มเลย
ขายอยู่ซุมื้อก่อนละยี่สิบบาท
บ่ได้ขายก่อนจ้ะ
เราขายก่อนละสิบหาเท่านั้น
บ่โอ้ยรูปหลายแล้ว
เขาก็เอาอะครับแต่ตาม ตามคลิป
อ่ารอฟังนี่ก็ดีครับผมยังหลายยังหลาย สีเดิม
ก่อนละสามสิบ
สีเดิม สีเดิมบ่พ่อแต่พ่นสีอยู่บ่ สีเดิมเดิมเลย
เดิม
โอ้ย
แล้วตอนเห็ดแขบอันนี้เลยฮะมันอันนี้ให้มันสะท้อนสีสีอืม
มันจะถอนแสงเลยสิ โอเคครับ
ไปเราเป็นผู้แนะนำว่าเอาใหม่
เออ
ฮะ ก็สิเอาเองนี่ตัวเนาะอันลูกค้านี่แล้วอีกให้แนะนำเนาะ
เอาเองต้องเองอันนั้นมันเก่าเราก็ซื้อใหม่ค่ะ
แม่น
ไปเราเป็นผู้ว่า
อืมเอาใหม่บ่ตีผู้ใดละว่าติ <laughs> โอเคครับ